AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ AiSarn คาเฟ่นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลองยี่ห้อใหม่ก็คือยี่ห้อโกโก้ ก็คือยี่ห้อนี้ โกโก้ดัต คือผมเป็นคนที่ อยากเรียนรู้ครับว่ารสชาติของโกโก้ในแต่ละประเภทมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี ในอินเทอร์เน็ตมีคนแนะนำยี่ห้อนี้เยอะมากๆผมก็เลยคิดว่าอ่ะลองดู เพราะมันก็แพงพอสมควรเหมือนกันครับแต่เราก็อยากลองว่ารสชาติมันจะแตกต่างจากโกโก้ทั่วไปมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะ ชงผสมเหมือนกันหมดเลยครับแต่จะแตกต่างกันอยู่แค่เรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องของโกโก้ส่วนอัตราส่วนในนมอะไรต่างๆทุกอย่างจะเหมือนกันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะลองชิมดู ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับผมแต่อ่ะลองดูครับผมอันนี้จะเป็นธรรมดาครับโกโก้ ตามท้องตลาดทั่วๆไปที่ อันนี้จะเป็นโกโก้ดัตที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เพื่อเอามาทดลองนะครับโอเคครับ เดี๋ยวตัดภาพตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ โอเค มาดูยี่ห้อตลาดทั่วๆไปนะครับคือผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรที่ผมซื้อมาใช้ครั้งแรกนะครับ สีมันจะเข้มๆหน่อยแต่ถ้าเป็นโกโก้ของโกโก้ดัตนะครับสีมันจะออกน้ำตาลน้ำตาล จะไม่เข้มเท่ายี่ห้อนี้นะครับ โอเคซึ่งผมอย่างที่บอกครับผมตั้งใจไว้ว่าอยากจะลองใช้ยี่ห้อดัตขึ้นมาครับนี่สีมันจะต่างกันนะครับเพื่อนๆสังเกตดูก็รู้ได้เดี๋ยวผมจะผสมนมข้นนมจืดอะไรเข้าไป แล้วเดี๋ยวจะลองมาชิมดูครับว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันแค่ไหนหรือ มันแทบไม่แตกต่างกันโอเคครับ ตรงนี้ก็นี่แค่ผสมน้ำร้อนนะครับสีมันจะแตกต่างกันหน่อย โอเคครับเดี๋ยวลองดูต่อครับ มา เรามาถึงจุดที่จะต้องชิมกันแล้วครับเพื่อนๆ โดยผมจะเตรียมน้ำเปล่าเอาไว้ด้วยเพื่อจะลอง จะชิมของ โกโก้เดิมที่ผมมีอยู่ก่อนนะครับ เอาประมาณนี้ อันนี้คือยังไม่ใส่น้ำแข็งอะไรนะครับ เดี๋ยว เริ่มไม่มั่นใจ เดี๋ยวผมจะลองล้างปาก เอาอีกรอบ แหม่ ผมจะ ทำไงดี ผมรู้สึกว่ายี่ห้อดัตมันอร่อยกว่าแฮะ ในความรู้สึกผมนะครับเพื่อนๆมันอาจจะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่า มันมีความเข้มข้นของโกโก้ ไม่รู้ครับเพื่อนๆ ผมว่ารสชาติมันอร่อยกว่า เดี๋ยวจะเทน้ำปลาเทน้ำแข็งไปแล้วเดี๋ยวจะลองชิมอีกรอบครับ อันนี้จะเป็น โกโก้ของร้านทั่วๆไปนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับเพื่อนๆแต่ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวจะ เอาแก้วมาอีกแก้ว ใส่น้ำแข็งเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาแก้วมาลงทุนแก้วใหม่เลยครับ แล้วใส่น้ำแข็งแล้วก็จะดูดเหมือนกัน ดูสิรสชาติเวลาใส่น้ำแข็งแล้วมันจะต่างกันไหมแป๊บนะครับ มาละอันนี้คือแก้วโกโก้ ที่ผมใช้อยู่นะครับหมายถึงว่าผมเพิ่งเปิดร้านโกโก้ผมเพิ่งเปิดร้านน้ำอะครับร้าน กาแฟสดหรืออะไรต่างๆแล้วผมเพิ่งซื้อยี่ห้อมายี่ห้อหนึ่งโกโก้ยี่ห้อหนึ่งที่เขามีขายตามท้องตลาดนะครับซื้อโกโก้มาแล้วนี้ผมสั่งออนไลน์เป็นยี่ห้อที่มีคนแนะนำผมว่ามันอร่อย ก็คือยี่ห้อของดัตโกโก้ดัตอะครับ เมื่อกี้กินโกโก้นั้นไปละเดี๋ยวจะลองกินโกโก้ยี่ห้อดัตดู ผมยังกินไม่หมดเลยนะครับ เพราะแก้วนี้ผมก็กินหมดเหมือนกัน หรือมันแพงกว่าผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว กลับกลายเป็นว่ายี่ห้อดัตอะครับ มันมีความเป็นโกโก้มากกว่าแฮะ อร่อย คือสูตรใส่นมใส่อะไรผมใส่เท่ากันหมดเลยนะครับเพื่อนๆน้ำแข็งผมก็ใส่เท่ากัน ต่างกันแค่ยี่ห้อของดัต ยี่ห้อของโกโก้ครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพื่อนๆแต่ผมรู้สึกว่า ผมว่าโกโก้ ของดัตมันอร่อยแฮะ ก็เอาเป็นว่า หลังจากนี้โกโก้ร้านผมก็คงเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อดัตเนี่ยครับ แม้มันจะราคาแพงกว่ายี่ห้อที่ผมเคยซื้อมาเจ้านี้ แต่ผมคิดว่า มันอร่อยแล้วผมคิดว่า ลูกค้าก็น่าจะชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็โอเคผมก็กินโกโก้มาเยอะนะครับผมก็ว่า เจ้านี้มันอร่อยแฮะ ครับ สรุปผลทดลองคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือ ผมก็จะขายในราคาเดิมนี่แหละครับแก้วละ35 บาทสำหรับโกโก้เย็น แต่ก็แล้วแต่ เพราะผมรู้สึกว่ามัน แม้มันจะแพงขึ้นมาแต่เวลาใช้งานอะไรเงี้ยกบหักลบกบอะไรแล้วมันก็ยังพอได้กำไรอยู่บ้างแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็พออยู่ได้ครับร้านก็พอไปได้อะไรเงี้ยครับแล้วผมก็อยากให้ลูกค้า ได้ลองโกโก้ที่มีรสชาติ ที่มันเป็นโกโก้ขึ้นมา มากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่ะไม่ว่ากันคือ ผมไม่ได้หมายถึงว่าโกโก้ยี่ห้ออื่นไม่ดีหรืออะไรนะครับ ก็คือแล้วแต่แต่ละคนเลือกกินเลือกทานเลือกอะไรกันเลยครับแต่ผมรู้สึกว่าที่มีคนแนะนำผมในหลายๆคนที่ให้แนะนำเรื่องโกโก้ยี่ห้อดัตอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะ มันมีคนเขียนถึงยี่ห้อดัตเยอะผมก็เลยลองเอาไปซื้อโอเคราคามันอาจจะแพงในปริมาณที่เท่ากันมันอาจจะแพงกว่าบางเจ้าอยู่บ้างอย่างเงี้ยครับแต่มันก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรมากมายแต่พอเอามาลองกินแล้วมันให้ความรู้สึก ความเป็นโกโก้มากกว่ามันให้ความรู้สึกที่อร่อยทั้งที่ ไม่ได้เปลี่ยนสูตรอะไรเลยนมอะไรทุกอย่างนมสดนมจืดอะไรก็ยังนมข้นหวานก็ยังเหมือนเดิมหมด แล้วพอมาลองกินแล้วมันชงแค่ชงน้ำร้อนเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่พอมาลองทานแล้วมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน พอสมควรเอาเป็นว่าผมชอบยี่ห้อของโกโก้ดัตละกันนะตอนนี้นะในอนาคตถ้ามันมียี่ห้ออื่นที่ผมลองแล้วมันอร่อยกว่ายี่ห้อดัตผมก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยึดติดยี่ห้ออะไรอยู่แล้วแต่ผมแค่รู้สึกว่าอะไรที่มันอร่อยที่มันควบคุมคุณภาพได้ที่มันโอเคในสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยครับ แม้มันจะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ผมก็ยังพอโอเคที่จะเข้าใจได้ว่า มันก็สามารถที่จะ ทำกำไรได้นะแต่อาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะเพียงพอในการทำกำไรต่อแก้วอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อร่อยครับบอกตรงๆเลยว่า โกโก้เย็น ถ้าใช้ยี่ห้อดัตแล้วกับยี่ห้อตามตลาดทั่วไปแล้ว มันอาจจะไม่ใช่ตามตลาดทั่วไปนะครับคือตามที่เขามีขายครับที่โกโก้ที่เขามีขายตามร้านพวก ร้านขาย สุขภาพร้านขายพวกผลิตภัณฑ์พวกโกโก้อะไรพวกนี้ครับ มันก็มีขายยี่ห้ออื่นๆอยู่ แต่ผมก็เอามาลองแล้ว อันนี้ยี่ห้อดัตผมเพิ่งเอามาลอง เพราะผมสั่งออนไลน์เพราะว่าแถวบ้านผมไม่มีขายครับ ก็เลยมาลองกินแล้วมันอร่อยมาก อร่อยกว่าเจ้านี้แฮะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนอาจจะ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นเลยครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าการทดลองนี้มันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวครับผม เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับผม ก็ลองเอาไป ผสมแล้วลองไปชิมกันดูเอาเองครับว่าชอบไหมแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมโอเคกับมันเราก็คงจะ ซื้อยี่ห้อนี้ครับมาเป็น โกโก้หลักของผมในร้านของผมต่อไป เพราะว่าผมก็อยากจะพัฒนาร้านของผมให้มันมีสินค้าที่ สินค้าดีๆครับไม่ว่าจะเป็นนมโกโก้หรือชาเขียวชาไทยอะไรก็แล้วแต่เงี้ยครับผมก็พยายามจะ ค้นหาสูตรค้นหาอะไรต่างๆที่มันเหมาะกับร้านของผมแล้วก็ ผมคิดรสชาติที่ผมถูกใจแล้วก็น่าจะลูกค้าก็น่าจะถูกใจด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องลองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ก็แค่นี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันโฆษณามากเกินไปผมก็ขอโทษด้วยนะครับจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณาอะไรมากมายแค่อยากจะลองดูว่าที่อินเทอร์เน็ตเขาบอกเล่าถึงยี่ห้อนี้มันอร่อยเนี่ยมันอร่อยจริงไหมอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็ลองมาเทียบกิน2แก้วแล้วผมก็รู้สึกถึงความแตกต่าง ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันครับผมโอเคครับแค่นี้แหละครับวันนี้สวัสดีครับ